ครับ ขาวผ่องศักดิ์พิญโยครับ
คู่เอกนะวันนี้เจอใครเจอ
เพชรพญาไทครับ
เคยชกเขาไหม
ไม่เคยครับ
โอ้น่าจะยาวพอๆกันมั้ง
ครับ
เราสูงเท่าไหร่เนี่ย
180ครับ
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ก็62ครับ 20ครับ
วันเช้ามาเกินไหม
ก็พอดีครับ
ใหญ่ไหม130นี่
ก็ได้ครับต่อยเวท 129 130อยู่ครับ
ได้ เคยชกอยู่แล้วนะ เคยชกอยู่นะ
ชกอยู่ครับ
ล่าสุดผลงานเป็นไง
ก็แพ้คะแนนครับ
แล้วก่อนหน้าสองไฟเป็นไงบ้างผลงานเรา
ก็ชนะที่นครศรีแล้วก็มาชนะไอแสนรักครับ
แล้วก็สะดุดแพ้ไฟหนึ่ง
ครับ
เราประเภทมวยเข่าร่วมมวยนะ
มาขอครับ
เพชรพญาไทเคยเห็นเขาไหมสไตล์ยังไง
ก็ดูคลิปอยู่ครับไม่ก็เหมือนกันครับ
แก้ได้นะสบายสบายเรื่องพละกำลังไม่มีปัญหานะ
ไม่มีปัญหา
อ่ะคนจากจังหวัด
นครศรีครับ
อ่ะควักไปครับเชียร์นครสิ
ครับคว้าชาวนครศรีเป็นกำลังใจด้วยนะครับเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคก็โชคดีครับ
สวัสดีครับผมเพชรพญาไทแสงมรกตครับ
วันนี้เจอขาวผ่องอะนะ
ครับผม
ไม่น่าจะเคยเจอกัน
ไม่เคยครับ
วันนี้ร้อยแต่ร้อย
130ครับ
เป็นไงเราเกินตั้งแต่เช้า
.7ครับ
เวทนี้มันเคยชกไหมเรา
เคยครับเคย
ใหญ่ไหม
ใหญ่ใหญ่
ไม่
ใหญ่ครับใหญ่
ใหญ่ไหม
ใหญ่
ล่าสุดเราชกร้อยเท่าไหร่
130ครับ
130นะเมื่อเช้าเกินอยู่.7นะผ่านฉลุยเลยนะ
ครับ
ซ้อมมากี่วันนะ
ก็ประมาณครึ่งเดือนครับ
เรานี่มาแทนไม่รู้ว่ายังไง
ไม่มาแทน
ก็คือมวยในรายการนะ
ครับ
เราเป็นมวยประเภท
ก็ได้หมดครบเครื่อง
ฝีมือก็ได้เข่าก็ได้เรื่องก็ได้รูปร่างเนื้อตัวว่าเช้าถ่ายรูปเราน่าจะเตี้ยกว่าเขาหน่อยไหม
ครับ
เขาลอยกว่านะเราน้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่อีกที
63ครึ่ง
ชกมวยมารวมกี่ไฟต์ตอนนี้
ก็เยอะ
ร้อยกว่าได้ไหม
ได้
ประมาณร้อยนะขาวผมเขามีอะไรบ้างที่เห็นในคลิป
ก็มีเข่า
แต่เราอาศัยวันนี้เราต้องเดินใช่ไหม
ครับ
ถ้าขาวผมไม่เดินอยู่แล้วล่ะมันรอโต้รอสวนนะ
ครับ
สามไฟต์หลังของเราเป็นไงบ้าง
แพ้ หมดเลยหรือเปล่า
แพ้ทุกไฟต์เลยจับ3ยกนี้ไปก่อน
ใช่
4-5ก็เหมือนเดิมแต่วันนี้ น่าจะกลับไปแก้จุดบกพร่องมาแล้วมั้ง
ครับ
วันนี้ตั้งใจใหม่ปี67นะ
ครับ
อ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยศรีสะเกษครับ
ฝากแฟนคลับช่วยเชียร์ด้วยครับเต็มที่แน่นอนแจ้งเกิดด้วย
วันนี้คู่เอกนะโอเคขอช่วงนี้น้องชาย
ครับ
ผม